สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สาวพรเบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้กำลังสิตำหมักเพชรกันพี่น้องมาพบเพาะกันอยู่คลิปใหม่เนาะ คลิปนั่นนั่นคลิปมันรีวิวเพื่อนสาวพรอันสาวเรื่องเนาะ กับสวนหมักเพชรเพิ่นละกอัน นั่น ตอนนี้กำลังตำหมักเพชรร้านสาวตำ กินดองสาวเรื่องบ่เนาะผมว่าบ่พี่น้องว่า
สบายดีพี่น้อง
สาวเรื่องกินดองไผกินดองเจ้าบ่ ฮะ ฮะเจ้าสิแต่งงานติ
ผมมีคนเอาสั่นพี่น้องขี้ละเกิน
สิแต่งกับไผ
สิเอาก็บ่าแพงบ่าแพงกับบ่เอาสับ ผ่าน
จะถามแล้วแล้วบอกบ่แพงนะฮะจะถามแล้วบอกว่าเราเอาหรือบ่เอา
เขาว่ารับหลังเรา
พี่น้องสบายดีอีกรอบเนาะ มีอันป้าเมาโทรมาพี่น้องเอ้ยก็เลยขันรายการไปจอยน้อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้กำลังสิตำอ่ะนะพี่น้อง แต่หาปิดปากได้พี่น้องเอ้ยตำก็ได้ ตำกับน้องเรื่อง นั่งมันอยากแซงอีกได้นี่ยับยับมาอีกทางนี้จักหน่อย แซงสะท้อน
ขกกับขกหน่วยเดียวพี่น้องญาติกันตำ
โคกกับโคกหน่อยเดียวเปลี่ยนกันตำอันนี้เป็นข้าวขัวพี่น้องเอ้ย ไว้ใส่ลาบงัว ดองสาวเรื่องพี่น้อง โมแมนเด้อพี่น้องดองน้องสาวเพิ่น ดองน้องสาวเพิ่นเขาเจ้าว่าหาคนผูกแทนเด้อว่าซั่นสิหาไผเด้พี่น้องก็เห็นแต่แต่อันสาวพรกับสาวเรื่องสองคนนี่แหละเนาะ ให้สาวเรื่องเป็นอันเจ้าบ่าวสาวพรสิเป็นเจ้าสาว บ่ เออไปละก่อนซะ แม่สาวเรื่องว่าหน่อไม้มีแต่แหนงใหญ่ๆว่าซั่นเอาแกงกินว่าเออเออเอาแกงกินจักหน่อย จักหน่อยจักหน่อยตามมักเพชรแล้วก่อน ตามมักเพชรแล้วก็จะไปเอาถ้วยเอาอันหมอเอาหยังล้างไว้พี่น้องเอ้ย เตรียมไว้เนาะ เอาน้ำล้างกระโตกแล้วหรอบ่
นั่นเดี๋ยวละ
ท่านล้างเนาะเออเอาไว้ล้างนะพี่น้อง
เขียวเบิด
ล้างอันกระซ้ำล้างหม้อล้างกระโตกไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยได้ไปแต่งงานแต่งคนอื่นพี่น้อง แต่บ่เคยมีงานแต่งเจ้าของ ขี้ไล่ขี้เล่ปะนั่นบ่พี่น้องสาวพรนี่นะ จนบ่เคยมีงานแต่งน้ำหมูเนาะ สุดก่อนนะก็บ่ได้แต่งพี่น้อง บ่ได้แต่ง ไม่คันหมากพี่น้องเอ้ย ท่านได้แต่งซับบ่ฮู้ว่าแต่งงานเป็นแนวใดเนาะอยาก อยากอันมีประสบการณ์เรื่องแต่งงานเด้พี่น้องเอ้ย อยากใส่สูทเจ้าสาว จักไผสิมาเอาไปเฮ็ดเมียสิได้ใส่สูทเจ้าสาวนี่เนาะ บ่เคยได้ใส่สูทเจ้าสาวพี่น้อง มาบัดเปลี่ยนกันตามได้พี่น้องย่านลื่นกัน <laughs> ย่านเช้าเรื่องได้อัน ตามหมกเพชรลื่น
กินแห้งกินแห้ง <laughs> กินแห้ง
จิตมันแรงจริงๆวะ ฟังเสียงโขกเสียงสากคือปลาเมาว่าเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นอะไรเนาะ เมื่อกี้เช้าเรื่องตำไปเลย โอ้ยสากกันน้อยน้อยพี่น้องกำรวมรวมลวลวมึงเนี่ยกว่า อืมที่สากใหญ่บอกกำปุ๊บลดเนาะพี่น้องเนาะตุบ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 แล้วเนาะ <laughs>
ได้จะบ่าวแพงมันเป็นเจ้าบ่าวบ่
สาวเรื่องว่าสิให้บ่าวแพงบ่มาเป็นเจ้าบ่าวว่าซั่นนะ
มือผูกแขนนะพี่น้อง
ให้ให้สาวเรื่องเป็นเจ้าสาว <laughs> บ่าวแพงเขาเว้ากับเจ้าเป็นทางนี้แหละเด้อนี่เด้อฝันเจ้าสิบ่มีแหละเนาะ
สีขาวผ้าแขนแทน
สาวเรื่องว่าสิให้บ่าวแพงมาเป็นเจ้าบ่าวให้บ่ว่าซั่นผูกแขนแทนน้องสาวว่าซั่น
ผู้ได้มาแล้ว
เพลอหมา
มันค่าเสีย
เห็ดยังเฮ้ย
แสบได้มาทางนี้ได้แสบได้
อ้าวแสบดากนะเฮ้ย
แสบวะ ไม่ เห็ดยังเดียวนี่
ตามมักเพชรเฮ้ยสิผูกแขนเต็ง
โอเคตัว
<laughs> จักไผสิว่าเป็นเจ้าบ่าวให้เต็งยังว่าโอ้ยยังหาเจ้าบ่าวบ่ได้
ผีเลย บะ
อืม
อือหือ
ถ้าปิ่นมาขายเสื้อผ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาขายเสื้อผ้าอีกแล้ว
ขายเสื้อผ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ปิดดังก่อนเด้อ
ฮะ
ปิดดังก่อน
เออปิดดัง บ่ได้ได้เนาะพี่น้องเสียโอ้ยเสียงโขกเสียงสากนี่บ่ได้เรื่องคือปลาเมาวายเลยเนาะพี่น้องเฉพาะจงบ่ได้ผัว สากกันมันน้อยโพดพี่น้องมันต่ำบ่ขาดตีสากอีกได้บัดนี้
ตามค่ะ คุณไปสอบหายังอะนะ
เอาเลือกเลือกผู้ใดสิเอากาเลือก
ตัวละเศร้าอันนี้นะ
อืม
นี่เด้นะ เศร้าหาพันอัน
ตัวละเจ้าหาอันนี้ อืมแม่ค้ากับโอ้พี่น้องเอ้ยผู้ แต่แม่เพิ่นดูหาเงินหาคำเนาะมีแต่สะพรนี่แล
โอ้ยหาไปอยู่บ่มีเงินใช้
้วนั่งอยู่ซื่อๆหายใจถิ่มพี่น้องเอ้ย
ตัวละเศร้าหานี่ก็ได้
แต่เข็ดอยู่หั่นแหล้วมันทำบ่มีทุนมีฮ้อนเนาะ
เพื่อส่งสั่นกับมีบ่
กระสั่นแบบนี้ได้ใช่เลยเฮ้ย
มีอยู่ค่ะสั่นนะ
นี่นั่งสูงสูงใส่เพื่อนเหลือตัวหนึ่งอัน
ตัวละสิบห้าเนี่ย
อืม
ปลาเมาโทษฉากเด้อปลาเมาสากแคลดแคลดอยู่พี่ว่าปลาเมา
เออ เอวใหญ่เลย
บ่ใหญ่เอื้อยก็ใส่ได้
เว้ย
ตกสวมมึงโลดบ่ได้ใหญ่นะ
มันบ่ได้ใหญ่เด้อร้อย
แอร์มันดีเลยแบบนี้นะ
อืม
มันนานยืด
ไปลองซบมึงดูค่ะ
ในแบบนี้ก็ได้นี่
มีตัวเดียว
อืม
สองตัวสักห้าพันอันนี้นะ
เนาะ ไปบุญไม่ทำ
แต่ตาใส่หมวนอยู่ได้เฮ้ย หาเต้งบ่มีเงินเฮ้ย
คุณนะบ่ซอยบ่เฮ้ย
บ่ซอยบ่เด้เนี่ย
โอ้ยสุดก่อนก็ซอยแล้วเนาะเสือ สุดนี้ขอผ่านก่อนมันบ่มีอีหลี
นี่เด้นี่ร้อยส่งข้างยาวเลยเหรอ
มีแต่ร่องกับดองเฮ้ย
อืม
ก็สิเป็นวินแหละ
ตัวละเศร้าห้าพันบ่ซอยบ่
เศร้าหาก็ได้มันบ่มีเศร้าหาเดี๋ยวนี้นะ
เว้าไป
เกินเศร้าหามันก็บ่มีมันต่ำกว่าเศร้าหาเลย
บางเนาะ
เฮาสับใน
บาง
ถุง
ให้เนาะ
ถุงหนึ่งบ่พอ
สับใน โอ้ยเวลาเขาใส่มันก็บ่ได้บางเลยเนาะ
เวลาเฮาใส่กับสินเด้เวลาเฮาไปหันไปนี่นะเฮ้ย
อืม โอ้ซุนขนาดเลยพี่น้อง
ถ้าก็บ่ได้
อืม
ใส่สินแล้วใส่อย่างเงี้ย
ตำแห้งก็บ่ได้พี่น้อง
ตำบักพริกอูดเลย
อืม
ตำพริกอูดแม่ค่ะเนี่ยตัวนี้งามเลยตัวใส่
เออ ตำเพชร
คือดอง
ไปหา
อูดไหมคะ
ภายนอกอันนี้มีกระป๋องกะปิพร้อมนี่
เนี่ยใส่อยู่เพื่อนอยู่ซ่านก็ได้
ซื้อให้อยู่
โอ้ยดองอัน
ไปสิซื้อให้
ดองลาน
คุณแม่นะเพิ่นไปหาหยังก่อนนะ
เสาเหลื่อม
ไปทำไม
เออ หากระไผ
เห็ดกินฮีดเพิ่นซื่อๆดอกเพิ่นผู้เจ้าเพิ่นน่ะบ่ได้มา
ไปเรียนแล้ว
ไผ
ไปขอเอาเงินเราไปทำเราสะเนี่ย
เสาเหลื่อมเหลื่อมกับผัว
อืม
จะเป็นโตหุ่นดีเนาะเฮ้ยเอ็งสะออนตัวเด้
เนี่ยน้อยตัวใส่คือสิเป็นตะแพงเอื้อยก็เอาตัวดึงอัน
ปิน
ฮะ
เอ็งสะออนตัวเด้ตัวจะมันหุ่นดีเด้
ตัวน้ำหนักเท่าไรเฮ้ย
หน้าท้องหน้าใส สี่สิบหก
ตัวน้ำ สี่สิบหกอะ เนี่ยเองน่ะบ่ได้สั่งแต่เฮิงเลยเป็นปีแหละ
ตัวเด้ บ่
สี่สิบปลายให้จักเท่าไรเดียวนี่
เราก็สิสี่สิบแล้วเรายังสี่สิบสองเลยเนี่ย
ตัวน่ะ
เออ
เนี่ย ฮะเดี๋ยวตัวเดียวนี่
บ่เราคนสูงกว่าโตเด้เราคนกว่าโต โตบัดคนดูกน้อยผัดเนื้อลาย
อืม
เราผัดคนมีดูกเด้
อืม
เต้งก็ ไขมันลายเต้ง
โอ้พอดีแหละสิไปคันไปจ่อยกว่านี้ก็บ่เนาะบ่ก็บ่อันนั้นเลยเฮ้ย
<laughs> พุงเต้งน่ะยอมแนวเดียวพุงออก
อืม หุ่นหลาฮุบติเฮ้ย
ธรรมดาธรรมดาแล้วเนาะคนมีลูกเลยเนาะ
อืม
โตเพิ่นยังบ่ทันมีลูก
โตโตคือบ่หุ่นหลาฮุบเฮ้ย ให้มันวัด
เฮ็ดบ่เป็น
ให้มันตีนี่
บ่มีอันน่ะบ่มีฮูลาฮูปนะ
อืม
บ่มี ก็เลยเฮ็ดบ่ได้
เขาว่าได้ผลนะ
ก็ได้ผลอยู่มันหากก็ได้ราคา
ขาเขาขาตั้งกล้องเพิ่น
ซื้อในสิบห้าพัน
ราคาเป็นพันสองพัน
มามาเอ้ยอันเกี้ยง
เจ็ดแปดร้อยได้สิมีเงินซื้อหัวละฮุบกะ
นี่จะเป็นอย่างไร
มันบ่ได้ฮอดเจ็ดแปดร้อยหุ่นหลาฮุบนะ
เท่าไรซะเฮ้ย
เท่าใดว่าอันสองร้อยปลาย
บ่
อัดดูดังเมียนได้
หายเต้นก็บ่เคยซื้อเนาะ
มามามา
เลยนะ
บ่แบบมันมีน้ำหนักนะมันแพงได้เฮ้ย
มันเห็นได้เสือเลยนะ เอาพ่อแม่ทงชื่อ
เห็นในปากซองนะ
เออแบบมันมีน้ำหนักมันแพง
อันนี้
ที่มันมันใส่น้ำนะนะ
คันแบบเบาๆเออคันแบบเบาๆนะมันมันถือ
มันเออมันบ่ได้พ้นแบบเบานะ
มันบ่ได้พ้นแบบเบานะ ต้องใส่แบบหนักๆ
มามามาเบิ่งสิผ่านไอ้เกี้ยง
ตามอีกก่อนพี่น้องลมมามันสิปิ้ว
อืม
ตอนนี้มันยังบ่มีลม
ลมมามันจะอื้อไปเบิดบ่
มันบ่ บ่มีแนวสอยเฮ้ย
มามา
กายค่ะถูกได้นั่นน่ะ ส่งมามีแต่สิบห้าพัน
มาพอมาเบิ่งนี่ นี่นะนี่
เส้นทางผู้ชายเดี๋ยวไทยหัวซับ
ไอ้เกี้ยง
ฮะ กูใส่อันป้าที่โต
มีอยู่
ใส่ไปงานดองงานบุญนี่
ใกล้ก็ใส่
นี่สีแดงสีหยังก็มี
ใส่ไปใส่ได้เบิดบ่
อืม
ได้เบิดแหละ
มีแต่แต่มีแต่เงินและใส่ไปใส่กับบ่ได้มันบ่มี
หนูตำอูดกันอยู่เนาะยังป้องป้องอยู่เลือกส่งก็เลือกอะสิ
<laughs> มันอันนั้นยันล้มมาพี่น้องเอ้ย
มามามาซอยในจักโตนี่
เฮ็ดได้แล้วมาตอนตำหมักเพชรเนาะพี่น้อง
เรา
<laughs>
เราบอกนะเราก็บ่ได้เอาเลย
เออย่านบ่ได้ช่วยเฮ้ยงวดนี่นะ
ว่าอืม
มันบ่มีตัวงอบ่มีตัวงอ อยากได้อยู่แล้วถ้าอยากได้นะ
อืม
ลูกสาวมาจากได้โต๊ะสิบห้าพันกีบหนึ่งอะ
แม่ แม่ไผบ่ซื้อให้
หลายกว่าซื้อซื้อเลขหลายกว่าได้นี่นะ
มันแล้วงานจังมากเอาอันส่งค่าสั่นไปเลยแต่
ฮะ
อืม
เอาหน่อยเสียกัน
อันนี้ซื้อส่งมาสิบห้าพันกีบ
เพิ่นได้กำไรเด้เพิ่นถืออยู่เด้เพิ่นได้กำไร
อืม
ได้กำไรอัน หาสิบพัน ซื้อไปเบิดเช้าพันได้กำไรหาสิบ
อืม
มันบัดเทิงๆที่มันถือคู่มือมันไข่ได้
เพิ่นก็บ่ได้สู้ซื้อได้ด้นๆหยอดเทื่อหนึ่งหักถือได้
มันไปละเฮ้ย
อืมอันเทื่อหน้าเทื่อไหนผู้ใดเฮ้ย
เออเออ
แล้วเต้งก็บ่ได้หาพี่ช้างนอนนั่งหันใจถิง
อืม อืม
เงินเบิดผู้ชาย
เอา เอา มันเสพกันอยู่พี่น้องพี่น้องกับอันนี้นะ
เอ้า ไพ่ดับก่อน
บ่าวบ่าวแพงก็เจ้าสิเอาเจ้าทั้งอ้อมเลยนี่นะ เอาเจ้าทั้งลัดทั้งอ้อมสิบ่ได้แต่งงานนั่นสาวเลื่อมจะได้สิได้กลายมาเป็นแต่งงานสาวเรื่องเพราะว่า <laughs> เงินค่าดองก็บ่ยากดอกบ่แพงเขาเจ้ามาป้งให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> มีแต่เจ้ามาเข้ามาควันโลด <laughs> แล้วเลยอยู่หน้าหันเลยเนาะ
แล้วโลด
<laughs>
จะน่ะถาหนังเอาอะถาเงินเงินนั้นผูกแขนโลด
เออ
แค่นั่นแพงจริง
หานางเอาเงินผูกแขนเลยบ่แพงเอ้ยบ่ยากบ่ยาก สาวเรื่องสิไปเอาเจ้ามาเป็นเจ้าบ่าวแทนน้อง แทนน้องเคย <laughs> เอานัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้อง หลังจากตำหมักเพชรแล้วพี่น้อง <coughs> โอ้ยเป็นยังเด้มีแต่เสลดจากข้าคอเนาะ หลังจากตำหมักเพชรแล้วก็จะมาล้างถ้วยพี่น้องตอนนี้ เตรียมงานเลยเนาะเตรียมงานพี่น้องเอ้ย มือนี้เป็นมือเตรียมงานเนาะระยะตั้งแต่มือนี้ไปพี่น้องจนมือจบงาน เพราะว่างานนี้สาวพรเป็นเจ้าภาพ
ภาพใหญ่
เจ้าภาพ
ข้างหวยนี่ยัง
ทั้งล่างถ้วย <laughs> ทั้งเฮ็ดสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ ทั้งสิเฮ็ดอาหารการกินพี่น้องเอ้ย
แต่
งานนี้งานแรกเนาะที่ได้ออกงานนั้นลงมือเป็นเจ้าภาพเอง
ล่างสวย
ล้างถ้วยพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเจ้าภาพยังได้พี่น้องเจ้าภาพล้างถ้วย อืมไปงานใดงานใดก็ได้ล้างแต่ถ้วยพี่น้องเอ้ยบ่เคยได้ บ่ได้นั่งกินโกโก้จักเทื่อเนาะ <laughs> แต่เป็น
เราจะได้กินทำยังของ
เออ มาสิได้นั่งที่ตะมาดกินกะคักมันบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย มันต้องได้เฮ็ดไปนำกินไปนำมันจังแซ่บเนาะพี่น้อง นั่งกินน่ะมันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยต้องทั้งเฮ็ดทั้งกินมันจังแซ่บกินอิ่มพร้อมพี่น้อง ถ้ามานั่งกินแบบโกโก้ผัด กินมาหลอบจอบแจบแล้วผัดไปเลยเด้บัดนี้ สาวพรน่ะเจอสองงานพี่น้องจนบ่มีหอนเงินสิค่าซอยดองแล้วนี่นะ ไปยืมเอาเงินซอยดองก็ได้ อืม มื้อเดียวกันนี่วันอาทิตย์นี่สองงานเลยสาวพรนะ สาวรจนากับปานนั่นเนาะ งานร้านนี่กับปานนั่นแต่ว่างานร้านสาวพรเป็นเจ้าภาพเองคือสิถิ่มบ่ได้พี่น้องเอ้ย งานสาวรถนี่ย่านได้ไปซอยก่อนอยู่ก่อนมื้องานอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> ซอยก็สิซอยแบบฟ้าวไปฟ้าวมาแหล้วเนาะ เพองานนี้มันเป็น งานเจ้าของทำงานเจ้าของและร้านเจ้าของเนาะร้านตัวเอง บ่ว่าจะเป็นไผสะพรไปเฮ็ดทางใดน่ะทุ่มเต็มที่พี่น้องเอ้ย บ่แล้วบ่กลับบ่เลิกบ่เมื่อ บ่ว่าจะเป็นงาน จวดก็อย่าจะเป็นงานจาดก็ตาม
ยัง
บ้านมาพี่ก้อนนางไล่เสือเขาเดียว
บ่แล้วบ่กลับพี่น้อง
เออบักพี่มันไปถือขากล่องสายไพ่ได้นะ บักพี่
เพราะว่า
พันสายไพ่เด้อเด้อเบิ้งเบิ้ง
เฮ็ดนำได้เบิดทุกคนเนาะ <coughs> เอาใจใส่เบิดทุกทางพี่น้อง งานกินแห้งหมัก <laughs> เดี๋ยวสับล้างถ้วยแล้วก็สิแกงหน่อไม้ต่อพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ในกอนี่เอาให้มันเอาเบิดนี่พอแกงอยู่เนาะ
โอ้ยคุณกอไต่ก็มี
อืมกอไต้ก็มีพอกอไต้พี่น้องเอ้ย
ให้เครื่องอะไรกันไปเอา
อืม <coughs> ตอนนี้ล้างถ้วยซะก่อนเนาะโอ้ยสะพอนนั่นเอาขาตั้งกล้องมาผัดแบตผัดสิเบิดพี่น้องเอ้ยย่านบ่ได้ถ่ายอยู่พี่น้องตอนล้างถ้วยเนาะขอโทษขออภัยขอเก็บภาพบรรยากาศทำนี้เนาะพี่น้องไปพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เต็มอีกแล้วเต็มอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ไปพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง